วิ่งกลางเมืองเลยนะครับ <laughs> วิ่งอยู่กลางเมืองเลยเนี่ยกลางเมืองยังไม่พอมันกลางถนนอีกต่างหาก โอ้โห103 ไมล์มันกี่ชั่วโมง กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงวะเนี่ย อุ้ยมึงค้างอะไรเนี่ยโอ้โห มันค้างแบบโอ้โหกึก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 เลยอ่ะ ออกมาจากตรงนั้นแล้วนะครับ ดีมากเลยว่ะ ตอนนี้วิ่งบนทางยกระดับนะครับ กลายเป็นรถไฟลอยน้ำมาแล้วนะครับผมเฮ้ยโอ้ทางยกระดับยาวเลยนี่หว่าคุณผู้ชมดูดิ โอ้ย